เมืองนี้ไม่มีตำรวจ แต่มีบ่อนพนันทุกหัวมุมถนน เมืองนี้คนเขมรกลายเป็นลูกจ้างในประเทศตัวเอง และชายคนนี้คือยูทูบเบอร์เวียดนามที่กล้าถือกล้องเข้าไปในแดนของมาเฟียจีนเพียงลำพัง แต่สิ่งที่เขาเจอในประเทศเขมรนั้น มันทำให้เกือบไม่ได้กลับออกมาเลย ชายหนุ่มคนนี้ชื่อว่า ลือฮั่นเกีย ยูทูบเบอร์ชาวเวียดนาม ที่ตัดสินใจเสี่ยงชีวิตเดินทางเข้ากัมพูชา เพื่อถ่ายทำคลิปเปิดโปงเขตเศรษฐกิจพิเศษ บาเวตม็อกไบ ที่ตั้งอยู่บริเวณชายแดนระหว่างกัมพูชาเวียดนาม ว่ากันว่าที่แห่งนี้คืออาณาจักรใหม่ของมาเฟียจีนเทา แทนเมืองสีหนุวิลล์ที่โด่งดัง เขาพบว่าที่นี่แทบไม่มีตำรวจสักคน แต่กลับมีคนตั้งวงเล่นการพนันกันกลางถนน บริเวณนี้มีบ่อนคาสิโน บ่อนแทงพนันบอล มากมาย และร้านคาราโอเกะที่เต็มไปด้วยหญิงสาวแต่งกายด้วยเสื้อผ้าเซ็กซี่ ที่แน่นอนว่าต้องมีเรื่องของการขายบริการทางเพศร่วมอยู่ด้วยแน่ๆ ที่น่าประหลาดใจคือ คนที่อยู่ที่นี่พูดภาษาเวียดนามและภาษาจีนกันแทบทั้งสิ้น เมืองนี้ทั้งหมดเหมือนตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของมาเฟียจีนและเวียดนาม ลือฮ่านเกียบรรยายว่า ตั้งแต่ผมมาถึงที่นี่ ผมยังไม่เห็นตำรวจ หรือแม้แต่ตำรวจจราจรที่มาดูแลถนนที่พลุกพล่านแบบนี้เลยแม้แต่คนเดียว เขาเดินสำรวจทั้งเมือง พบคนเล่นไพ่ริมทาง คนถ่ายตามถนน สภาพเมืองสกปรกเฉอะแฉะ คนที่นี่ดูอันตราย เต็มไปด้วยรอยสักเต็มตัว เหมือนอันธพาลตัวใหญ่ ๆ เดินเพ่นพ่านทั่วไปหมด เขายังพบว่า หญิงสาวที่ต่อแถวเดินเข้าอาคารนั้น คือพนักงานเสิร์ฟชาวจีน กำลังเข้าไปให้บริการในย่านคาราโอเกะที่เป็นหน้าฉากของบ่อนพนันออนไลน์ แต่เบื้องหลังนั้น คือกิจกรรมที่เต็มไปด้วยสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด ทั้งฟอกเงิน ฉ้อโกง และค้ามนุษย์ แม้แต่ชาวเวียดนามจำนวนมากก็ถูกล่อลวงให้เข้ามาทำงานในศูนย์สแกมเมอร์ที่เขมรเช่นเดียวกัน ด้วยโฆษณาว่าจะได้งานดี เงินเดือนสูง ก่อนถูกกักขังหรือบังคับให้ทำงานผิดกฎหมาย และเขาก็ใส่คลิปประกอบที่โด่งดังมากในเวียดนาม เพราะมีชายชาวเวียดนาม สี่สิบสอง คน พยายามวิ่งหนีออกจากคาสิโนในเขมร มีบางส่วนสามารถว่ายน้ำข้ามกลับประเทศตัวเองได้สำเร็จ หนุ่มเวียดนามได้บรรยายต่อว่า โชคดีที่เวียดนามเราไม่เป็นแบบนี้ เพราะรัฐบาลเรายังมีเสถียรภาพ แต่ของกัมพูชา พวกเขายอมให้ต่างชาติควบคุมประเทศ เพราะเงิน เขายังเดินสำรวจต่อไปโดยจนเจอบ่อนคาสิโนหรู ซึ่งคิดค่าเข้าเกือบ สามพัน บาทไทย ห้ามถ่ายรูปและต้องสแกนตัวก่อนเข้า เขาจึงเปลี่ยนใจและถ่ายคลิปจากบริเวณด้านนอกแทน ระหว่างเดิน เขาก็ไปสะดุดตากับผู้หญิงสวยสองคนนี้ ที่กำลังยืนคุยกับผู้ชายคนหนึ่งเป็นภาษาจีน เขาฟังภาษาจีนออกด้วย จึงรู้ว่าสองสาวบอกกับผู้ชายที่เธอยืนคุยด้วยว่า พวกเธอบินมาจากจีนโดยตรงเพื่อมารับใช้หัวหน้าที่นี่ ระหว่างเดินเขาต้องใช้สมาธิอย่างมาก เพราะพื้นถนนค่อนข้างสกปรกและเฉอะแฉะ เขาจึงบรรยายไปด้วยว่า ถนนที่นี่สกปรกและเดินลำบากมาก แทบจะไม่มีทางให้เดินเลย หนุ่มเวียดนามเริ่มเหนื่อยจึงไปหยุดที่ร้านนี้ ระหว่างดูเมนู เขาก็อุทานว่า อาหารและเครื่องดื่มที่นี่ราคาแพงมาก อาหารตกชามละ แปดแสนเรียว หรือประมาณ หกร้อยสี่สิบ บาทไทย กาแฟแก้วละ สามหมื่นห้าพัน เรียว หรือเกือบ สามร้อย บาท ผมไม่เข้าใจว่าทำไมราคาถึงได้แพงขนาดนี้ ทั้งที่รายได้ของคนที่นี่แทบไม่มี แถมยังเจอวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างเรียกราคาเกินจริง ซึ่งเขาก็กล่าวเตือนว่า ใครที่สนใจอยากจะมาเสี่ยงโชค ขอให้คิดดีๆ ไม่มีใครชนะเจ้ามือได้หรอก สุดท้ายก็ต้องเสียทุกอย่าง บ้าน รถ เงินไปกับการพนัน พร้อมกับปิดท้ายอย่างเหนื่อยใจว่า ที่กัมพูชายอมให้เงินจากอาชญากรรมเข้ามา เพราะพวกเขาไม่มีธุรกิจที่สะอาดเหลืออยู่เลย วันรุ่งขึ้นครับ หนุ่มเวียดนามได้เดินทางเข้าไปที่พนมเปญ และที่นี่ก็ได้สัมผัสเขมรที่แท้จริง ราวๆเที่ยงคืนระหว่างกินข้าวเสร็จกำลังจะกลับเข้าที่พัก ขณะใช้มือถือเพื่อดูแผนที่ จู่ๆก็มีคนร้ายสองคน ขี่มอเตอร์ไซค์มาฉกโทรศัพท์ของเขาไปทันที เขาบอกว่านี่เป็นครั้งแรกในชีวิตที่โดนกระชากมือถือแบบนี้ ทั้งที่อยู่กลางเมืองเลยแท้ๆ เช้าวันรุ่งขึ้น เขารีบไปแจ้งความที่สถานีตำรวจเพื่อขอดูกล้องวงจรปิดและตามหาคนร้าย แต่อุปสรรคแรกเลยคือตำรวจเขมรพูดอังกฤษไม่ได้ ต้องใช้ภาษามือบวก Google Translate คุยกัน ระหว่างที่เขากำลังร้อนใจเพราะข้อมูลสำคัญทั้งตั๋วเครื่องบิน บัญชีธนาคาร โปรแกรมการเดินทางที่จะมาที่ประเทศไทยและลาวต่อเนี่ย อยู่ในโทรศัพท์ทั้งหมด แต่สิ่งที่ตำรวจเขมรทำกับเขาคือ พูดคุยหัวเราะกัน และแซวเขาเหมือนตัวตลก แถมยังมาถามเขาว่า เรียนภาษาเวียดนามที่ไหน ผู้หญิงเวียดนามสวยไหม เขารู้สึกโกรธมาก แต่ก็เก็บอาการเอาไว้ เพราะอยากดูกล้องวงจรปิด อยากหาคนร้ายให้เจอ แต่ตำรวจเขมรก็บอกเขาง่ายๆว่า สมมุติว่าถ้าเห็นภาพคนร้าย มันก็อาจจะตามจับไม่ได้ ถ้าคนร้ายใช้ป้ายทะเบียนปลอม และไล่เขากลับไปก่อน แล้วให้มาใหม่ตอนบ่ายๆ โดยตำรวจบอกเขาว่า เขาต้องประสานงานขออนุญาตเจ้าของอาคารก่อนเพื่อเปิดกล้องวงจรปิด ลือฮั่นเกียหนุ่มเวียดนามจึงมาหาตำรวจใหม่ตอนใกล้จะบ่ายสอง แต่เจอตำรวจเขมรหลับอยู่ เขาถึงกับทำหน้าเซ็งและบอกว่า ตอนนี้อีก ห้า นาทีก็บ่ายสองแล้วนะทุกคน แต่ตำรวจที่นี่ยังหลับอยู่เลย ผมไม่รู้จะพูดยังไงดีเลย ผมคิดว่านี่คงเป็นครั้งสุดท้ายในชีวิตที่ผมจะมากัมพูชา ต่อไปถ้าไม่จำเป็นจริงๆ ก็คงไม่มาแล้วครับ ซึ่งในครั้งนั้นก็ตามคาดคือเขาก็ไม่ได้โทรศัพท์คืนอย่างที่คิด เกือบหนึ่งปีต่อมา เขาคิดว่าเรื่องนั้นคงเป็นแค่โชคร้ายของเขาเอง เลยลองกลับมาเที่ยวกัมพูชาอีกครั้ง แต่เคราะห์ร้ายซ้ำอีก ครั้งนี้กลางดึกประมาณตีสามระหว่างทางกลับที่พัก เขาเจอชายจีนคนนี้ ที่หัวบวมผิดรูปเข็นรถเข็นมาด้วย พูดจาไม่ค่อยรู้เรื่องเดินเหม่อลอยอยู่ข้างถนน เขาคาดว่าน่าจะเป็นเหยื่อจากศูนย์สแกมเมอร์ที่นี่แน่ ๆ เขาเปิดแผนที่ในมือถือเพื่อนำทางกลับไปที่พัก แต่จู่ๆก็มีมอเตอร์ไซคันหนึ่งพุ่งเข้ามา คนซ้อนท้ายพยายามกระชากโทรศัพท์เขาอีกครั้ง รอบนี้หนุ่มเวียดนามไหวตัวทัน ดึงกลับได้หวุดหวิด เสียงเครื่องยนต์จึงเร่งหนีหายไปในความมืด เหตุการณ์ที่เกิดซ้ำครั้งนี้ทำให้เขานอนไม่หลับทั้งคืน และคิดว่ายังไงต้องแจ้งความเอาผิดให้ได้ วันต่อมาเขาจึงไปหาหลักฐานที่ร้านราเมงร้านนี้ เพื่อขอภาพจากกล้องวงจรปิด แต่ว่าภาพที่ได้จากกล้องวงจรปิดค่อนข้างเบลอ แต่เขาก็ตัดสินใจนำหลักฐานนี้ไปแจ้งความพร้อมนำคลิปเก่าที่เขาเคยทำไว้ว่าถูกขโมยที่เขมรครั้งก่อนมาประกอบเป็นหลักฐานครั้งนี้ด้วย เพราะตำรวจได้เห็นช่องของเขา เขารู้สึกว่าคราวนี้ตำรวจเริ่มปฏิบัติต่อเขาดีขึ้น และขอโทษต่อสิ่งที่เขาได้เจอ และดูจริงจังมากขึ้น แม้จะยังไม่รู้ว่าจะได้ผลแค่ไหน แต่เขาคิดว่าอย่างน้อยก็ทำเพื่อป้องกันไม่ให้คนอื่นต้องเจอแบบเขา นี่คือเรื่องจริงจากยูทูบเบอร์ชาวเวียดนามที่เข้าไปสัมผัสกับอาณาจักรมืดด้วยตัวเอง จากบาเวตเมืองที่มาเฟียจีนกุมอำนาจ สู่พนมเปญเมืองหลวงที่การโจรกรรมกลางถนนเป็นเรื่องธรรมดา สิ่งที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่แค่การถูกขโมย แต่คือการที่อาชญากรรมเหล่านี้กำลังเป็นเส้นเลือดหลักของระบบเศรษฐกิจเขมร คำถามคือ เมื่อธุรกิจสีเทาขยายอาณาเขตจากเพื่อนบ้านอย่างไม่หยุดยั้ง ประเทศไทยอย่างเรามีมาตรการใดบ้าง ที่กำลังรับมือกับจีนเทาที่ระบาดหนัก และกำลังแพร่ลามเข้ามาก่อปัญหาในประเทศเราอย่างต่อเนื่องแบบนี้ คุณผู้ชมคิดว่าเราควรป้องกันและจัดการกับภัยร้ายที่ใกล้ตัวนี้อย่างไร คอมเมนต์เข้ามาร่วมพูดคุย แลกเปลี่ยนความคิดเห็นได้เลยนะครับ